มาเล่นเกม Super Sense นะครับในการสุ่มจุลเกมกันตอนนี้เรามี ตัวที่22นะครับผม โอเคนะครับ
ถ้าจะต้องเสียสละก็ปล่อยให้เป็นคนอื่น
ได้เล่น ได้เล่นเป็นอยู่รอดระดับซุปเปอร์ผ่าน อยู่รอดระดับซุปเปอร์เลยนะทุกคน แบบโคตรตึง โคตรตึงแล้วกูไม่มีการ์ดแค่2ใบด้วย แบบเอ้ย อยู่รอดอยู่ไหนอยู่นี่ โอ้ส่งการ์ดมา เอาการ์ดมาดีกว่าไหม เออ ใช้การ์ดให้พอเพียง เพียงไม่พอ พอไม่เพียง อ่ะ ไปเริ่มกันเลยสองตา สองตาติด คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ผมไม่ต้องแชร์ก็ได้นะ วันนี้ผมจะลองไม่พูดคำหยาบดูนะ ได้เปล่า ถ้าวันนี้ได้เนี่ยกดไลค์กันเยอะๆเลยนะ เพื่อเพิ่มกำลังใจให้ผม
ไม่มีอะไรมีค่าไปกว่าชีวิตของฉัน
กดเห็นแต่แกะตัวรัว เมื่อก่อนอยู่รถมันปาดได้นะ ผมจำได้อยู่ เพราะว่าผมไม่ใช่ผมจำไม่ได้หรอก เพราะผมก็ไม่ได้เล่นหรอกเมื่อก่อนอะไรเงี้ย เล่นแค่ตั้งแต่ป.1 อะมั้ง ลืมละ ใช่แหละ บอกเลยว่า อยู่รอดตอนนั้นคือยังปัดได้นะ แต่แค่มุดท่อไม่ได้แค่นั้น แล้วก็มี skill แบบเดิมอะ แต่เขาปรับใหม่นะ มันจะได้ดูไม่โกง แค่เอาชีวิตรอดแค่นั้นแหละ ไม่ใช่แบบว่ามึงจะแบบ เฮ้ยเดินเร็วแปลกๆไอ้เหี้ย เดินเร็วมากไอ้เหี้ย ไม่โดนใช่ไหม ตอนนี้เราจะรอดกับใครก็ได้นะ เมื่อก่อนมันยังปรับว่าต้องมีผู้รอดชีวิตอยู่3คนเราถึงจะชนะ แต่ปรับใหม่เป็น กี่คนจะอยู่กี่คนก็ชนะได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียมาได้ไง เกม กูเสือกออกเกม โอ้ยตราบใดที่กูยังมีโล่ ถ้าเจอศพกูไม่โกรธ ไม่มีหมอไม่มีหมอ หมอตายหรือมั้ง <laughs> หมอเขียว หมอสีเขียวเปล่าวะ ปรับใหม่โคตรดีอะ โหวตใครห้องนี้มันไม่พูดเลยครับทุกคน ผมก็พูดด้วยไม่ได้นะ เพราะผมไม่อยากพูด <laughs> เอาอย่างนั้นเลยเหรือไอ้หนุ่ม โหวตแม่งออกเลย แย่พระราชากากา อือหือ ไอ้เหี้ยน้ำตาลเป็นแน่ไอ้สัส ผมพิจารณาอยู่นะครับ ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นได้นะน้ำตาล Perfect Perfect years Perfect years Play down Play down I don't want to see when game say ben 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 die bye bye. เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้โอ้โหไอ้เหี้ยเหี้ย เหี้ย เหี้ย โอ้โหตาต่อหน้ากูเลย น้ำตาลไอ้เหี้ยน้ำตาล น้ำตาลหมอ หมอหี หมอหี หมอรักษาหี หมอรักษาอี ไม่ดาวเด่นกูตายเลยเหี้ยดาวเด่นแม่งมันคนดี คือแบบ เชี่ยนักฆ่าแม่งยังไม่ตายว่ะ อู้เหลือสะกดจิตไอ้เหี้ย ไม่น่าชนะเลยตายเนี่ยไอ้เหี้ย เอ้ยกูชนะนี่หว่ากูชนะกับใครก็ได้แค่เอาให้รอดก็พอ เอาให้รอดใช่ไหม เฮ้ยตัวแฝง มึงกดหน่อยดิ ตีโปสเตอร์ กูโคตรชอบเลยเฮียหยุดเวลาไอ้สัตว์ กูโคตรชอบเลยสัตว์เกือบรอดแล้วกู โคตรชอบเลยเฮียหมอแม่งก็ตุยไปแล้วไอ้สัตว์ กูโคตรชอบเลย เฮียยังไม่ใช้สักโลก เออ มาดูกันนะว่าตานี้แม่ง
ไม่มีอะไรมีค่าไปกว่าชีวิตของฉัน
ตาสุดท้ายกูขอรอดเถอะไอ้เหี้ย กูเล่นรอดนะแต่ว่า แม่งมีนักล่าแล้วมันเล่นยากอะนักล่ากันเวลา ยิ่งเป็นนักล่าฆ่าหัวกูเนี่ยตายไว ตายไวมากเลยเหี้ยถ้ามีพวกนี้ ไอ้เหี้ยมีเอ้ย
ไม่รู้อ่ะใคร พี่
นี่เหมือนจะรอดเอ้ยตอนนี้เหมือนจะรอดว่ะ
เร็วไอ้ขาวไม่
รู้สึกเหมือนจะรอดนะ อากิสมินละ แล้วก็แค่เข้ามาห้องนี้อยู่เฉยๆไม่ทำอะไร อากิสมินละ เหมือนมันจะดูวิ่งเร็วขึ้นนะ โอ้ คนคิดว่ามันดูวิ่งเร็วขึ้นแปลกๆป่ะครับทุกคน ปกติมันวิ่งไม่เร็วขนาดนั้นนี่เหี้ย วิ่งตามฆ่ากูยังไม่ทันไหนเหี้ย speed กูมาจากไหนเนี่ย ไม่ใช่มีตัวเหี้ยอะไรมุดท่อเข้ามาใช้ skill โลบาเหลียกูเลยนะ โดนมุดหรือเปล่าไม่มีไหม ตะเวนไปทั่วไม่ทำเหี้ยเลย งานไม่ทำ เพราะกูไม่มีงาน ไอ้เหี้ย
ตอนนี้ผมรู้
สีม่วง สีม่วงมุดท่อสีม่วงมุดท่อ สีม่วงสี
แกไม่รอดแน่ไอ้ม่วงแก ไม่รอดแน่
สีส้ม โอเกอร์
แน่
แกไม่รอดแน่
ขาวหมดเลยว่า โอ้ไม่นะ
Jesus Jesus Christ Jesus ยังว่าทันพูด โอ้ยชื่อหี กูอยากฆ่าชิบหายชื่อหี ฮีชื่อฮี ฮีแปลว่าผู้ชายแบบ หีแปลว่าผู้ชาย ภาษาอังกฤษหีแปลว่าผู้ชาย ผู้ชายในภาษาคำหยาบนะครับผม มันคือผู้ชายในภาษาคำหยาบเข้าใจกันบัว มีกันไปทั่วมัวปะเนี่ย แบ็คแจ็คยังไม่เดากูไอ้เหี้ยแบ็คตาย แบ็คเดาแน่เลยแบ็คตายแบ็คตาย มันมองไม่เห็นถ้ามันไม่เดินมาตรงนี้ ผมรู้ มันไม่เดินมาหรอกถ้ามันเดินมาแน่ ต้องแอบตรงเนี้ย ตรงซอกพวกนี้โคตรดีอะ
เออแล้วว่าสีน้ำตาลแบ็คแจ็คนะลองเดาน้ำตาลแบ็คแจ็คดูแล้วว่าน้ำตาลแฝงแน่นอนเรายอมตายเพื่อหน้าที่แค่นั้นแหละเอาน้ำตาลไปเชื่อเราเอาน้ำตาลไป
สีน้ำเงินน้ำตาลเป็น
เอาสีน้ำตาลเชื่อเราสีน้ำตาล
แบ็คน้ำตาลแบ็คขาวผู้ทำนาย
จัดไปครับ เฮียแฝงแบ็คแจ็คแบบ แบ็คตายแล้วเหรอ เฮีย อันดับโนหนึ่งมันก็อย่างนี้โนหนึ่งโนตึง เราจะต้องแอบนะ ทำไมตัวแฝงมันไม่ค่อยปิดไฟเลยวะ โนหนึ่งโนตึงเลยกู ตอนนี้ถ้ามันปิดไฟปุ๊บ รีบไปแอบนะครับผมนั่นไอ้เหี้ยแอบเลย เออจริงๆนี่กูไม่รู้ โนหนึ่งโนตึงครับ
เอาเลยน้ำเงิน
น้ำเงินโนหนึ่ง ฟอร์มินโนหนึ่งโนตึง
ไม่น้ำเงินหรือชมพูไว้ น้ำเงิน
ไอ้เหี้ยถูก ถูก ถูก ถูกเฉย
ยี่แล้วอุ้ย
โอเค
เฮ้ย แอดเพื่อนหน่อย แอดเพื่อน
ตามที่พยากรณ์ไว้ทุกอย่าง
แอดเพื่อน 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 จู๊ก่อน จู๊อยู่ไหนวะ พี่แอดไปแล้ว แอด แอด
เป็นไงบ้าง ตอนนี้ตึงนะครับ โนหนึ่งโนตึงกันไปเลยทีเดียว เฮ้ย เอา กูเกลียดโฆษณาแบบนี้ โนหนึ่งโนตึงอะครับ ทุกน้องๆ ทุกคน หัว เป็นไง เป็นไงครับน้อนๆ แพ้หนึ่งตาชนะหนึ่งตา เหี้ย โคตรตึง โคตรตึงอะ โอ้โหย นอน เป็นไง ที่ตึงแม้ตึงอะ ไม่ใช่ตึงนะ ตึง เหี้ย โนหนึ่งโนตึง อยู่รอดเนี่ยโคตรตึง เล่นกี่ทีก็รอดอะ ยิ่งเป็นด่านที่แอบนะ ที่มีทางให้แอบเนี่ย คือแบบโคตรดี เมื่อก่อนอยู่รอดแม่งดีกว่านี้อะ ดีกว่าเนี้ย เออ ปัจจุบันนี้มันก็ดีแล้ว แม่งดี เมื่อก่อนแม่งดีกว่าเยอะเลยเนี่ย คือแบบ นี่นะครับทุกคน กูแฝงกับขาด กูก็มุดท่อได้ด้วย ไอ้เหี้ย ถึงตอนนั้นมันจะปัดไปได้ก็จริง แต่อย่างน้อยแม่งก็มุดท่อได้อะ ไอ้เหี้ย คือแบบโคตรตึง เอาจริงๆนะ คือผมอยากเล่นอยู่รอดเมื่อก่อนมากกว่าตอนเนี้ย ก็เพราะว่ามันมุดท่อได้ ประเด็นคือกูชอบตอนที่มันมุด กูชอบที่มันมุดท่อได้ นั่นแหละ และคลิปนี้ผมจะมาถ่ายปกก่อนนะครับผม ปกกู ปกกูนี่
มีชีวิตรอด อยู่รอด
ผมทำเป็นปกก็จะประมาณนี้นะครับผม จับภาพ หน้าปกได้ละ ได้หน้าปกสวยๆ มาหนึ่งภาพ เอามาแปะในคลิปนะครับผม เอามาแปะเป็นปกคลิปนะครับทุกคน โอเค วันนี้ขอลาตัวไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บๆ เลยครับ